ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเชียงขวัญครับเรามาดูตัวซุปเปอร์จิ๋วของเรากันนี่ฮะ หลังจากเปลี่ยนเทอร์โบไปนะฮะ พอดีเดี๋ยวมีดราม่ากันอีกว่าตัวซุปเปอร์จิ๋วซ่อมเยอะจังมีปัญหาบ่อยจังพอดีต้องบอกด้วยนะครับว่ารถผมคันนี้นะฮะเกี่ยวมา 5,000 ไร่แล้วนะฮะครบ1 ปีพอดี 5,000 ไร่นะครับ ก็ แล้วเทอร์โบที่มีปัญหาที่เห็นกันใน Facebook บ้างใน TikTok บ้างนะฮะ ก็มีปัญหาเพราะว่าอะไรเพราะว่าวันนั้นเราติดลมนะฮะ พอเราติดลมแล้ว นะครับ ท้ายมันถึงน้ำ นะครับท้ายถึงน้ำ พอท้ายถึงน้ำเสร็จ มันมีรูรั่วอยู่นิดนึงที่ท่อเทอร์โบนะฮะตัวนั้นมันก็เลยดูดทรายเข้าไปตอนที่ท้ายมันถึงน้ำนะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ทรายเข้าไปก็จบเลยฮะเทอร์โบ นะครับ ควันโขมงทั้ง นาเลยครับ เดี๋ยวยังไงก็ เดี๋ยวจะทยอยลงคลิปไปนะครับ ก็บางทีก็ อาจจะได้ดูกันแล้วนะฮะคลิปที่ควันขโมงทั้งนาเลยนะครับ อันนี้ก็ เกี่ยวมาเก็บงานนะวันก่อนก็เกี่ยวแล้วก็ เครื่อง ความร้อนขึ้นนะครับ นามันลึกหน่อยนึงแล้วก็เลยพาขึ้นกันไป นี่ฮะ สำหรับตัวซุปเปอร์จิ๋วนะครับปีนี้ก็ราคาอยู่ที่ถ้าเป็นตัว Plus นะครับ 1,790,000นะครับ แล้วก็ตัว Max ก็ 1,850,000นะครับหลายๆคนบ่นกันจังว่าพฤกษาฟาร์มทำไมไม่บอกราคาก็เนี่ยผลจากการบอกราคานะครับคุณไปดูคลิปของปีที่3 ปีที่แล้วครับไอของค่ายหนึ่งนะฮะ1,350,000แต่ตอนนี้เขาขาย1,600,000 1,700,000ไปแล้วนะครับคุณก็ยังเอาราคานั้นมาคุยกันนั่นแหละสาเหตุที่ผมไม่บอกราคาเพราะฉะนั้น อยากให้ คน ที่ สนใจจริงๆฮะ สนใจจริงๆนะฮะโทรมานะครับโทรมาที่เบอร์ผมนี่เลยครับ ที่เบอร์ 0869493591 นี่เลยครับ แล้วก็หรือไม่ก็จะเป็น add ไลน์นะฮะ 0991813591 เหมือนกันนะครับ นี่ฮะซุปเปอร์จิ๋วลุยนาหล่มนะฮะเป็นคลิปที่ไม่ค่อยได้ลงกันให้ดูนะครับไม่ค่อยได้ลงให้ดูกันนะครับ <laughs> ก็นานๆทีนะฮะผมออกจะ ถึงยังไงอะถึงมาถ่ายให้ดูกันแบบนี้ครับเพราะว่าช่วงนี้คลิปไม่ค่อยได้มีฮะ เท่าไหร่ครับเพราะว่าผมออกคุมหน้างานเองนะฮะก็อาจจะมีแต่คลิปของเรานะฮะดูการเดินนะ นี่ฮะนี่แหละครับซุปเปอร์จิ๋วครับ นี่ฮะแผงนิดแล้วครับ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ไปสีโกศักจัดให้ครับ แล้วก็ สายพานก็จะเป็นสายพานจระเข้นะฮะตราลูกโลกนะครับเฮ้ยไม่ใช่สายพานตราจระเข้ลูกโลก นะครับ นี่ฮะความคล่องตัวของซุปเปอร์จิ๋วนะครับ นี่ได้คนขับใหม่ยังไม่คล่องตัวเท่าไหร่นะฮะ เปลี่ยนเทอร์โบใหม่ของสีโกศักลุยลมเลยครับเปลี่ยนเสร็จ ดูว่า เข้าผิดหรือว่า เข้าถูกวะเนี่ย เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะรอยที่ลงไป บอกนะว่าลึกนะครับ แล้วก็หากสนใจของค่ายไหนก็แล้วแต่ฮะหลายๆค่ายนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเราได้ครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี่แหละครับ สุดไปแล้วครับ ขึ้นครับไม่มีปัญหา เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวก็แย่อีกทางนึงนะครับ ของหลายๆคนออกไปอาจจะผิดหวัง ต้อง ยังไงอ่ะ นะฮะต้องดูแลนะครับดูแลรถออกไปอ่ะ ติดปากครับ สดๆนะฮะคาย เข้าไปเป็นก้อนครับข้าวล้ม นี่ฮะที่มุมปากครับมุมปากมันจะพอดีคนขับเขาเกี่ยวเต็มปากไปหน่อยฮะไม่เว้นช่องว่างตรงนี้ไว้ คนขับไม่ได้เว้นช่องว่างไว้นะครับ นี่ครับ นี่ตอนนี้แอร์พังอยู่นะครับ เอาอีกแล้วข้าวรั่ว ข้าวรั่วทางข้างๆอีกแล้วครับ ไม่ได้สงสัยไม่ได้ปิดฟองน้ำปิดไม่สนิทนะครับ นี่มือใหม่หัดขับนะครับ คนนี้ ขับอีกแล้วครับ <laughs> เดี๋ยวก็ติดปากอีกหรอกลูกพี่ ติดจริงด้วยครับ นี่ฮะสนับสนุนโดยเทอร์โบสีโกศักดิ์แล้วก็สายพานจระเข้ลูกๆนะครับ นี่ฮะสนับสนุนความแรงตรงนี้ครับ นี่ฮะดูฮะไม่มีปัญหา ลุยไป มันจะหนืดหน่อยฮะดินเหนียวครับที่นี่ครับ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับพฤกษาฟาร์มนะครับ ติดตามเราทาง YouTube นะครับ ดูฮะเกี่ยว หลายๆคนออกรถใหม่ไปมือใหม่ครับซื้ออีกครับซื้อกันนะฮะผมขายรถผมก็ได้ เขาเรียกอะไรอ่ะ ได้ ก็เรียกว่าได้ผลงานใช่ได้ผลงานนะครับ ท่านซื้อติดต่อเราเราก็ได้ผลงานนะฮะ ว่าเราทำ YouTube ไปมีคนดูจริงอ่ะ ที่บริษัทสนับสนุนค่าน้ำมันมาให้เราเดินทางไปถ่ายนู่นถ่ายนี่ มันได้ผลนะฮะ อย่าลืมนะฮะบอกเราด้วยครับไปจองรถนะครับบอกเราด้วย นะดูคลิปของเราแล้วก็บอกเราด้วยนะครับ ไม่มีอะไรมากเราโทรมานั่นแหละครับแล้วบอกว่าพี่ผมจะไปจองรถแล้วนะเอาซุปเปอร์จิ๋วนี่แหละ หรือว่าจะเป็นตัวตั๊กแตนหรือว่า 4.0 ก็แล้วแต่ครับ ทางไทยเสงมีจัดให้ครับ ดูครับโอ้โห นี่ฮะมันแรงเต็มที่ครับอัดด้วยเทอร์โบสีโกศักครับ แรงกว่าเดิมเยอะ แล้วก็ผมเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำนะฮะที่ผมบอกว่าให้ติดต่อทางไลน์อะไรประมาณเนี้ยให้โทรนะครับไม่ใช่พิมพ์บางทีผมไม่มีเวลาพิมพ์นะแต่ถ้าท่านโทรมาเนี่ยครับ ก็คือ ได้ครับ ไม่มีปัญหา เอา โดนอะไรอีกครับมือคนขับ <laughs> ที่เว้นไว้นะครับตอนที่น้ำยังไม่แห้งอ่ะโอ้โหลมทั้งนั้นครับ ดูฮะดูที่ใบครับไม่มีอะไร ยึดเกาะเลยครับ นี่ฮะแล้วดูด้านหลังฮะว่าเกี่ยวหมดหรือเปล่าโอ้โห ทรุดลงไปขนาดนั้นขึ้นไหวไหมนะครับ ไม่มีปัญหาครับ ตอนนี้ข้าวเริ่มหนักแล้วครับ โอ้โห มิดแท็กเลยครับ โอเคครับให้ดูกันแค่นี้คร่าวๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะโอ้โห เอาส่งท้ายกันที่หลุมนี้ก็แล้วกันนะฮะ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมนะครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ข้าวรั่ว